สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำอีกเทื่อนึงนะครับผม เพราะว่ายามกลางเว็นบ่ได้ใส่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผม เนื่องจากฝนฟ้าฮ้องครับผม ก็มาค่ำพร้อมเด้อครับผม มื้อนี้ครับ ก็บ่ได้ใส่ตอนให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผม ถ่ายทำนี่ครับ เขียดอีโม่เฮาครับผม เหยื่อเฮามื้อนี้ครับผม ก็ใส่เบ็ด 30 หลังเนาะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับพี่น้องที่บ่ได้ใส่ให้เบิ่งครับ เพราะว่าฝนฟ้ามันฮ้องเนาะครับผม ถ้าตอนนี้ก็อากาศปลอดโปร่งแล้วครับผม ไปครับผม ไปลุ้นกันเลยเด้อครับ ว่ามื้อนี้เฮาจะได้คือบ่ได้ครับผม ครับ ก็มาค่ำเนาะครับผม ครับ เบ็ดคันแรกเฮากับเหยื่อหล่อนเนาะครับผม ใส่เหยื่อครับพี่น้อง เหยื่อเฮาก็จะเป็นเขียดอีโม่เนาะครับผม ใส่เหยื่อเนาะครับ นี่ครับ เขียดอีโม่เฮาเกาะดวงบนเลยเด้อครับผม เบ็ดปีศาจเฮาเนาะครับ นี่ครับผม ไปครับผม มาค่ำโพดครับผมพี่น้อง กันนี้ก็เหยื่อเขียดอีโม่ก็บ่ค่อยเปลืองปานใดหรอกครับ ก็บ่ค่อยเปลืองปานใดหรอกครับผม คันนี้มีดิ้นเนาะครับผม เอาละครับผม มีดิ้นเนาะครับ มีดิ้นครับ ถืกปลาอิหยังเนาะครับ เดี๋ยวครับผม เบิ่งก่อนเด้อครับผม โอ้ ปลาค่อครับพี่น้อง ถืกปลาค่อครับผม โอ้ ไซส์กำลังงามครับ อันนี้ครับ กำลังงามเลยครับผม ครับ นี่ครับ เบ็ดสองดวงเฮาเนาะครับผม ขออนุญาตเก็บเด้อครับผม นี่ครับ เบ็ดเฮาครับ สองดวงครับ ติดดวงบนเนาะครับผม บ่พลาดบ่ผิดหวังเด้อครับผม ลองไปใส่เบิ่งครับ เบ็ดสองดวงครับผม ขออนุญาตเก็บครับ คันนี้ก็เหยื่อเบิดเนาะครับพี่น้อง ใส่เหยื่อครับ เหยื่อเขียดอีโม่เนาะครับผม ไปครับผม เป็นจั่งใดเนาะครับ หมายคืนนี้เนาะครับผม ได้ตัวแรกแหกหมานแล้วเนาะครับผม ไปครับผม
เอาละครับ โอ้ ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งกินเขียดอีโม่ครับ โอ้ ครับผม นะครับ เบ็ดเอาเบิดเด้อครับผม นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับผม ตัวงามอยู่ครับ นี่ครับ ปลาเข็งครับผม ครับผม เนี่ย เขียดอีโม่ก็บ่ค่อยเปลืองนะครับผม อยู่บ่ครับ โอ้โห โอ้ย ครับผม โอ้ย ครับ โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอเคครับผม เบ็ดสองดวงครับ เบ็ดปีศาจครับ หมานครับพี่น้อง ครับผม เฮ้ย ไงครับ โอ้ย ล้นแขนครับผม ล้นแขนครับ โอ้โห ครับผม ปลาบาดปลาเก็ด ครับผม ผลงานคืนนี้เฮาเนาะครับ ครับผม ครับ ปลาค่อสามตัวนะครับผม ปลาเข็งอีกตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับผม เดี๋ยวคืนนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม มื้ออื่นเช้าเนาะครับผม มื้อนี้ก็ใส่เบ็ด 30 หลังเนาะครับผม ก็สิมาค่ำแหน่เด้อครับผม บ่ได้ใส่ตอนใส่ให้เบิ่งเนาะครับ เพราะว่าเฮามาค่ำครับผม เดี๋ยวลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับผม สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าเนาะครับพี่น้องครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยก็จะพามากู้เบ็ดตอนเช้าเนาะครับผม หลังจากเมื่อคืนเฮาก็ใส่เบ็ดตอนค่ำเนาะครับพี่น้องครับ ก็บ่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม ตอนเช้าว่าเฮาจะหมานบ่คือบ่หมานเนาะครับผม ไปเลยครับผม ไปครับผม กู้เบ็ดครับ โอ้โห เอาแล้วครับผม โอ้โห เงี้ยหล่อนนะครับ โอ้ย โอ้ย ขนาดเอาแล้วครับผม อื้อหือ ครับ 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 โอ้ หมูบเลยครับ หมูบเลยครับผม นี่ครับ อื้อหือ ครับ โอ้ย โอ้ คอครับนี่ครับ ปลาค่อใหญ่ครับ ติดสองดวงเลยเด้อครับผม เบ็ดปีศาจครับ ตัวแรกครับผม ตัวแรกเฮาเนาะครับ โอ้ ค่อใหญ่ครับ มิลเดียวครับ ครับ ปลาค่อครับ ไปครับผม ตัวแรกแหกหมานเนาะครับ ตัวแรกครับ โอ้ เลี้ยงคันได้ครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย คันข้างหน้า คันข้างหน้าเอาครับผม ปลาค่อครับ ปลาค่อครับผม ตัวสองเฮาครับ ตัวสองเฮาครับ ครับ ครับ เบ็ดปีศาจครับผม โอ้ย กอข้างครับพี่น้อง กอข้าง กอ นี่ครับผม รุ่นป๊อกครับ ไปครับผม หลังนี้ โอ้ ก็เป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง เบิ่งก่อนเด้อครับผม โอ้ บ่ถืกครับพี่น้องครับ ไปครับผม ครับ บรรยากาศตอนเช้าครับผม นี่ครับ บรรยากาศเนาะครับผม ครับ เหยื่อเขียดอีโม่ก็บ่เบิดเนาะครับ ครับ ปล่อยเด้อครับผม บ่เอาไว้เนาะครับผม เหยื่อเฮาก็เขียดอีโม่เนาะครับ ไปครับผม หลังนี้ก็เหยื่อเบิดครับ เหยื่อเบิดเนาะครับผม ไปครับผม หลังนี้ก็เหยื่อเบิดครับ ไปครับผม อู้ หลังนี้มีดิ้นแล้วครับผม หมูบจุลูเลยครับผม เบ็ดครับ เบ็ดหมูบเลยครับพี่น้อง เบ็ดหมูบ ขอตั้งกล้องก่อนเด้อครับผม เดี๋ยวลุ้นนำกันครับ บ่รู้ว่าปลาอิหยังเนาะครับพี่น้อง ขอเห็นดิ้นอยู่เด้อครับผม เห็นดิ้นอยู่ครับ บ่รู้ว่าปลาอิหยังเนาะครับ อู้ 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 ปลายังบ่เห็นตัวเลยนะครับ ยังบ่เห็นตัวอยู่ครับผม เดี๋ยวครับ ผมจะดึงขึ้นมาเบิดเลยเด้อครับ ปลาอิหยังเนาะพี่น้อง โอ้ ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อครับผม รุ่นกำลังงามนะครับ นี่ครับ ไซส์กำลังงามเลยครับผม รุ่นนี้ รุ่นกำลังแซ่บครับผม นี่ครับ ครับผม ปลดก่อนครับ นี่ครับ กำลังงามเลยครับผม ไซส์ครับ กำลัง ปลาเก่าครับผม ดำ ไปครับผม อู้ หลังนี้หมูบอีกแล้วครับพี่น้อง มีหมูบด้วยครับผม หลังนี้ครับ หลังนี้มีหมูบครับ ถืกบ่ล่ะพี่น้อง คือเป็นจั่งซี้ ถืกบ่ล่ะ ถืกบ่ล่ะ อู้ เอ้า ถืกบ่ล่ะพี่น้อง คือ นี่เลยครับผม โอ้ ถืกปลาค่อครับพี่น้อง นี่ครับผม ไซส์กำลังงามเลยครับ นี่ครับ โอ้ ไซส์กำลังงามครับ นี่ครับ ไซส์กำลังงาม กำลังสวยนะครับผม นี่ครับ รอบเช้านะครับ ไปครับผม โอ้ย หมูบอีกแล้วครับพี่น้อง หมูบอีกแล้วครับ โอ้ ถืกบ่ อู้ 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 น้ำกระจายเลยครับพี่น้อง โอ้ ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง ได้ปลาค่อใหญ่ครับผม นี่ครับ ปลาค่อใหญ่นะครับผม ไซส์โลเลยครับผม ตัวนี้ครับ นี่ครับ โอ้ ใหญ่เลยครับพี่น้อง ใหญ่ขนาดเลยครับผมนะครับ เห็นบ่ครับ โอ้ ใหญ่ๆ ครับผม ปลดก่อนเด้อครับผม นี่ครับ เบ็ดสองดวงเฮาเนาะครับ เบ็ดปีศาจครับผม เบ็ดสองดวงครับผม ลองไปใส่เบิ่งเด้อครับผม นี่ครับ ปลาค่อใหญ่ครับ รุ่นโลเลยครับผม ไปครับผม หลังสุดท้ายเฮาครับผม ก็ใส่เบ็ด 30 หลังเนาะครับผม คืนนี้ครับผม ยามมื้อเช้าครับ บ่ถืกเด้อครับผม เหยื่อก็เบิดครับ เหลือแต่หัวครับผม
ครับ จะให้เบิ่งผลงานเฮาเนาะครับผม คืนนี้ครับผม แต่ตอนเช้านะครับผม นี่ครับ ปลาค่อล้วนเลยเด้อครับผม ปลาค่อ นี่นะครับผม ผลงานเฮาครับ เบ็ดกะกาวแก่เด้อครับผม กาวแก่ เบ็ด 30 หลังครับ เบ็ดปีศาจเนาะครับ นี่ครับ ผลงานเฮาเนาะครับผม คืนนี้ครับ ตอนเช้าน้ำ ตอนเช้าครับ ตอนแลง ตอนกลางคืนครับผม นี่นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะนำแน่เด้อครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เจอกันคลิปต่อไปเด้อครับ สวัสดีครับ